สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เริ่มที่ LPH นะครับคาดรายได้รวมไตรมาสสองนะครับอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ลดลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ โดยแบ่งเป็นรายได้กิจการโรงพยาบาลนะครับที่ สามร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว รายได้บริษัทย่อยนะครับ เอ มาร์ค นะครับที่ สามสิบสอง ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว และรายได้อื่นที่ แปด ล้านบาทนะครับ สำหรับต้นทุนให้บริการนะครับค่าปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับจากการเพิ่มจำนวนบุคลากรบางส่วนกดดันอัตรากำไรขั้นต้นนะครับอ่อนตัวอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบไตรมาสสองปีก่อนนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ เอส จี แอนด์ เอ นะครับต่อยอดขายยังสูงจากการตั้งสำรองค่าเผื่อหนี้ประกันสังคมปี ห้าหก นะครับและเตรียมเปิดตึกใหม่ทำให้กำไรไตรมาสสองอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านบาทลดลง เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แนวโน้มครึ่งปีหลังนะครับคาดผลประกอบการอ่อนตัวมากกว่าที่เคยคาดนะครับจากต้นทุนบุคลากรและค่าใช้จ่ายต่างๆสูงขึ้นอีกทั้งต้นทุนช่วงแรก จากให้บริการตึกใหม่นะครับ โดยรวมทั้งฝ่ายปรับประมาณการกำไรปกติปี หกสิบ ลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ลดลง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ากำไรสุทธิปี หกสิบ นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แนวโน้มปี หกสิบ อาจยังไม่สดใสนักนะครับจากการขยาย capacity ใหม่ๆแต่ด้วยจำนวนผู้ป่วยที่เข้าใช้บริการสูงขึ้น year on year นะครับน่าจะทำให้ผลประกอบการกลับมาขยายตัวอีกครั้ง ทั้งนี้ทางฝ่ายปรับลดคำแนะนำจากซื้อเป็นทยอยซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ เก้าบาทแปดสิบ นะครับสำหรับ LPH ต่อที่ MAJOR นะครับ คาดรายได้รวมนะครับเพิ่มขึ้น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับจากการคาดว่ารายได้ตั๋วภาพยนตร์นะครับจะเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ แม้ผู้เข้าชมจะมากขึ้นนะครับแต่ เอ ที พี คาดจะปรับลง จากโรงภาพยนตร์ในต่างจังหวัดที่เพิ่มขึ้น รายได้อาหารและเครื่องดื่มนะครับเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการปรับราคา Bucket Set นะครับรายได้โฆษณาเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนฐานสูงนะครับจึงโตได้ไม่มาก รายได้โบว์ลิ่งคาราโอเกะนะครับลดลง สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากการปิดสาขา ห้า แห่ง รายได้ให้เช่าและบริการนะครับลดลง สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากสาขารัชโยธินที่ลดค่าเช่านะครับจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าและทูฟิตเนส ที่ปิดไปในสาขาเอสพลานาดแคราย และรายได้ เอ็ม พิก นะครับลดลงตามภาพยนตร์ที่นำเข้าฉายในโรง แม้โรงภาพยนตร์จะเพิ่มขึ้น หกสิบสี่ โรงแต่การคุมต้นคุมต้นทุนและ เอส จี แอนด์ อี และ เอส จี แอนด์ เอ นะครับได้ดีโตไม่มากนะครับเพิ่มขึ้น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้กำไรสุทธิยังเพิ่มขึ้นนะครับ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ครึ่งปีหลังคาดดีกว่าปีก่อนนะครับภาพยนตร์ใหญ่จากฮอลลีวูดจะเข้าฉายต่อเนื่องนะครับเช่น Spider-Man Homecoming นะครับที่ทำรายได้กว่าสองร้อยล้านบาทในไตรมาสสี่ผลกระทบเชิงลบจะน้อยกว่าปีก่อน ยังคงคาดการกำไรปีหกสิบนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสอง ล้านบาทและราคาพื้นฐานสามสิบห้าบาทนะครับ ปรับคำแนะนำขึ้นจากถือเป็นซื้อนะครับสำหรับ MAJOR TWPC นะครับคาดรายได้กลับมาเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับจากธุรกิจอาหารและธุรกิจแป้งมัน ชนิดมูลค่าเพิ่มมีการเติบโตดีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับธุรกิจแป้งมันชนิดธรรมดานะครับยังได้รับผลกระทบด้านราคาค่อนข้างมาก ทั้งนี้หากเทียบรายได้ไตรมาสคาดรายได้ลด สามเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ด้วยปัจจัยทางฤดูกาลนะครับส่วน Gross Profit Margin คาดดีขึ้นมาก year on year จากราคาต้นทุนหัวมันที่ถูกลง และ เอส จี แอนด์ เอ นะครับคาดเพิ่มขึ้น year on year จากการขยายตลาดและฐานการผลิตของบริษัท ทางฝ่ายคาดกำไรไตรมาสสองอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ลดลง เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว คาดกำไรปี หกสิบ ทรงตัว year on year นะครับโดยคาดว่าผลการดำเนินงานครึ่งปีหลังจะปรับตัวดีขึ้นนะครับจากการขยายกำลังการผลิต และแผนขยายฐานผลิตต่างประเทศนะครับส่วนราคามันนะครับคาดจะเริ่มปรับตัวสูงขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะครับ หากผลผลิตมันในไทยฤดูกาลนี้มีปริมาณลดลงและแป้งข้าวโพดในจีนมีราคาสูงขึ้น ทางฝ่ายมองว่า TWPC นะครับเหมาะสำหรับการลงทุนระยะยาวนะครับและคาดผลการดำเนินงานจะเติบโตอย่างมีเสถียรภาพมากขึ้นในอนาคต โดยมีปัจจัยที่น่าจับตาคือการฟื้นตัวของราคามันนะครับการขยายฐานการผลิตลูกค้าต่างประเทศโรงไฟฟ้าไบโอพาวเวอร์นะครับช่วยประหยัดต้นทุน ธุรกิจอาหารและ เอช วี เอ นะครับและแผน เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ แนะนำซื้อนะครับสำหรับ TWPC ต่อที่กลุ่มธนาคารนะครับรายงานผลประกอบการไตรมาสสองนะครับสิบธนาคารที่ทางฝ่ายทำการศึกษานะครับมีกำไรสุทธิรวมกันนะครับ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทนะครับลดลง เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิว on คิว โดยการตั้งสำรองจำนวนมากนะครับของ เค ที บี นะครับซึ่งเป็นผลมาจาก เอ็น พี แอล ของ Earth นะครับ เป็นเหตุผลสำคัญที่ดึงให้ผลประกอบการของทั้งกลุ่มลดต่ำลง นอกเหนือจาก เค ที บี แล้วนะครับยังเห็นการตั้งสำรองจำนวนมากใน KBank นะครับที่มี เอ็น พี แอล เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกัน ส่วน เค เค พี นะครับถึงแม้ว่าจะมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นจนผลประกอบการลดลงนะครับ แต่ส่วนหนึ่งเป็นไปเพราะการตั้งสำรองในสินเชื่อที่ปล่อยให้กับลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ ไตรมาสสองนะครับเริ่มเห็นการเร่งตัวขึ้นของสินเชื่อของกลุ่มนะครับและทำให้สินเชื่อกลับมาเป็นบวกได้แล้วนะครับ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year to date ซึ่งส่วนใหญ่มาจากสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่เป็นหลักนะครับ ทางฝ่ายคาดว่าในช่วงที่เหลือของปีนะครับยังน่าจะเห็นการเติบโตสินเชื่อได้อย่างต่อเนื่องนะครับและทำให้ประมาณการที่ หกเปอร์เซ็นต์ มีความเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามนะครับยังคงเห็นการเพิ่มขึ้นของ เอ็น พี แอล นะครับ ทั้งจากลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่เฉพาะรายนะครับและก็และก็จากสินเชื่อรายย่อยและ เอส เอ็ม อี ที่ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ยังคงเลือก Tisco นะครับเป็นหุ้น top pick ของกลุ่มนะครับ เนื่องจากถึงแม้ว่าสินเชื่อจะหดตัว ลงนะครับแต่ว่า ต้นทุนดอกเบี้ยนะครับก็ลดต่ำลงด้วยนะครับทำให้รายได้ดอกเบี้ยยังคงเพิ่มสูงขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับทิสโก้ยังมีระดับปันผลที่โดดเด่นนะครับแนะนำซื้อราคาพื้นฐานที่แปดสิบสามบาทนะครับ Market News นะครับ Delta นะครับไตรมาสสองกำไรออกมาอยู่ที่แปดร้อยสี่สิบสามล้านบาทลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ดีกว่าคาดนะครับจากรายการพิเศษน้อยกว่าคาดนะครับ อยู่ที่ ลดลงนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาทจากค่าใช้จ่ายภาษีที่ถูกประเมินทั้งสิ้นเก้าร้อยเก้าสิบสองล้านนะครับ ขาดทุนการตีราคามูลค่านะครับหกสิบล้านบาทและกำไรจากการขายเงินลงทุนสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาท ยอดขายเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน สอง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบหก ล้านนะครับจากการเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ แต่หาก margin นะครับลดเหลือเพียง ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากการปรับลดมูลค่าสินค้าและสัดส่วนการรับจ้างผลิตที่มี margin ไม่สูงเพิ่มขึ้น ขณะที่ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ จากค่าใช้จ่ายพิเศษที่เกิดขึ้นทำให้ทางฝ่ายปรับประมาณการกำไรสุทธิปี หกสิบ นะครับลงเหลือ ห้าพันสามร้อยสิบเจ็ด ล้านนะครับ ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ year on year ภายใต้ยอดขาย ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ณ ราคาปัจจุบันแนะนำถือนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บาท โฮโปรนะครับกำไรไตรมาสสองยังเติบโตได้ year on year และ คิว ออน คิว นะครับ ในภาวะเศรษฐกิจไม่เอื้อนะครับ Same Store Sales Growth ในไตรมาสสองยังอ่อนแอตามกำลังซื้อนะครับ ฤดูฝนที่มาเร็วกระทบยอดขายสินค้าทำความเย็นรวมถึง Cannibalization นะครับจากการเปิดสาขาใกล้สาขาเดิม อย่างไรก็ตามนะครับการจัดกิจกรรมต่างๆและการเน้นเพิ่มสัดส่วนสินค้าที่มี Margin ดีนะครับ รวมถึงการเปิดสาขาโฮโปรเพิ่มสองแห่งในไทยและหนึ่งแห่งในมาเลเซีย ทำให้ยอดขายและกำไรทั้งเติบโตได้ทั้ง Year on Year และ Q on Q ในส่วนของ Gross Profit Margin นะครับปรับขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้า basis point นะครับ Year on Year มาอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะค่อนข้างทรงนะครับ Q on Q กำไรครึ่งปีแรกเติบโต สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมียอดขายเพิ่มขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Year on Year รายได้ค่าเช่า และบริการนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ Gross Profit Margin เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากส่วนผสมสินค้ารวมถึง Mega Home ที่มี Economy of Scale มากขึ้น หน้า Same Store Sales Growth นะครับคุมได้ดีเห็นได้จากอัตราลดลงมาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบ ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Year on Year แนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานยังคงอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์นะครับสำหรับ HomePro สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ